สวัสดีครับ ผมธนัทพุ่มโพทองนะครับ จากร้าน Stainless Home นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสร้อยข้อมือ stainless นะครับ เรามาชมดีกว่าครับว่าจะเป็นสร้อยข้อมือแบบไหนครับ อันนี้เป็นลายสร้อยข้อมือ stainless 02 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า สวยมากๆเลย เพราะมันเป็นงานที่ไม่ใช่เป็นงานตัวสร้อยข้อมือตัวจีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสร้อยข้อมือนี่ตัวหนาเลยนะครับ หน้ากว้างขนาดของเลสข้อมือตัวนี้อยู่ที่1 เซนครับ เป็นงานที่สวยมาก เป็นงานนอกด้วยใส่แล้วเนื้อจะเงา เงาแวบเลยครับ ตัวนี้รับประกันให้ด้วยนะครับ ลอกดำขึ้นสนิมนี่รับคืนเลยนะครับท่าน เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ดีกว่า ลายตัวนี้ ข้างๆนี่ก็ที่บอกครับว่าหนาแล้วก็เป็นงานที่ไม่ใช่งานตัวจีน และลายเวลาใส่ออกมานี่ดูสวยมากๆนะครับ ถ้าคนไหนสนใจสอบถามได้นะครับ